โอเคครับพี่เป้ครับช่วงนี้ หนังไทยเรากำลังมาแรงมากเลยครับมุมมองของที่เราเป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็อยู่ในสมาคมเรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่
นั่นแหละครับก็ดีครับหนังเรื่องไหนได้ตังค์หนังไทยได้ตังค์เราเฮหมดครับแล้วก็การที่ทำหนังแล้วได้กำไรมันก็มีรอยยิ้มในทั่วหน้าคนดูก็ มีความสุขกับภาพยนตร์ตัวคนสร้างก็มีความสุขไปด้วยก็เศรษฐกิจมันก็โต คนก็ได้ออกมาใช้จ่ายกันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
พี่เป้มองว่าหลังจากเนี้ยเราจะเข้าสู่แบบ worldwide ได้เลยไหมพี่แบบหนังไทยหรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยไหมครับ
ก็มีช่วงปีที่ผ่านมามันตรงกับช่วงที่ผมได้ มีโอกาสเดินทางโปรโมทภาพยนตร์ไปในหลายที่หลายที่เหมือนกัน ก็รู้สึกว่ามีทางเป็นไปได้ ประเทศเรามีทางเป็นไปได้เพราะจริงเพราะตอนนี้ภาคเอกชนส่งออกไปเยอะมากอยู่แล้วคุณจะได้เห็นว่าซีรีส์วายเนี่ยเขาดังกันไปทั่วโลกประเทศไทยเราเป็นกำลังหลักเลยครับภาพยนตร์ก็เช่นเดียวกันหลายเรื่องก็ได้รับการฉายในที่ต่างๆสร้างรายได้เข้าประเทศมากมาย ก็จะค่อยๆไปอย่างนี้แหละครับก็ต้องทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วอย่างในตัวพี่เป้เองที่แบบ เดินมาเป็นผู้กำกับแล้วหลังจากเนี้ยเราจะมีโปรเจกต์ต่อไปที่แบบจะกำกับต่อไปไหม
พยายามเสมอครับพยายามทำงานที่อยากดูอยากให้มันสนุกที่สุดตลอดครับแต่ช่วงนี้ก็มาเป็นนักแสดงด้วยครับก็จะแบ่งเวลากันแล้วก็ยังเป็นนักดนตรีอยู่ด้วยครับเพลงใหม่ก็จะออกอีกครับ
ก็ไม่ทิ้ง
เร็วๆนี้ไหมคะได้ฟัง
30 ตุลาคมนี้นะครับฝากเพลงใหม่ด้วยครับ
แล้วอีกนิดนึงอะอย่าง
ยินดีครับ
ที่แบบตอนเนี้ยด้วยทางภาครัฐเองก็เข้ามาสนับสนุนวงการภาพยนตร์หนังไทย
มากขึ้น
ใน มุมมองพี่เป้มองว่ามันดียังไงบ้าง
ดี เลยครับดีเลยครับแต่ตอนนี้มันเข้ามาแล้วเหมือนจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรกันไปอีกรอบหนึ่งครับตอนแรกเป็นตักก้าแต่ที่เหมือนจะเปลี่ยนไปรอบหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าจะลงเอยเป็นท่าไหนก็อยากจะการสนับสนุนจริงๆแล้วอ่ะการลงทุนมันเป็นของภาคเอกชนอยู่แล้วแหละภาครัฐก็จะสนับสนุนเรื่องที่เขาอยากจะผลักดันโดยที่ไม่มีทุนเลยก็มีบ้างเป็นแบบทุนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอยากจะให้เรื่องการอำนวยความสะดวกในการที่เราจะเดินทางไปที่ต่างๆให้คน ของไทยเราได้ออกไปสร้างชื่อใน เวทีโลกจริงๆก็ รัฐบาลก็ได้ช่วยเยอะครับก็ช่วยเยอะจริง
ไปมองเห็นอะไรบ้างในอนาคตนะคะคิดว่าวงการภาพยนตร์ไทยเราจะไปที่ตรงไหนมันจะพัฒนาไปถึงตรงไหนหรือสิ่งที่เราอยากจะเห็น
หรืออยาก จะเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
ก็ผมว่าตอนนี้ภาคเอกชนเขาทำกันเต็มที่มากๆนะครับเรื่องสวัสดิการเรื่องอะไรก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงพัฒนาและคุณภาพเราก็ทัดเทียมต่างชาติบางทีก็ดีกว่าสนุกกว่าด้วยซ้ำครับ และมีความแปลกใหม่เรามีคอนเทนต์ที่เป็นของตัวเองเสมอ มันไม่มีประเทศไหนที่มี พระเครื่องรอยสักหรือว่าคาถาอาคมแบบประเทศเรา หรือว่าอะไรอีกหลายอย่างที่มันเป็น ความซอฟต์พาวเวอร์จะได้เห็นจากหนังหลายๆเรื่องที่เราเป็นตัวของตัวเองมากๆอันเนี้ยต่างประเทศเขาจะสนใจและผมคิดว่ามันพัฒนาไปต่อได้อีกยาวเลย
เรียกว่าตัวหนังเป็นไฟเบิกทางแบบมีทั้งเทรนให้คนดึงเข้ามาเที่ยวมีส่วนไหมพี่
แน่นอนครับโอ้ผมเพิ่งไป ครั้งแรกที่ผมได้ไป นิวยอร์กมาก็เพราะว่าหนังพาไปเลย แล้วผมรู้สึกว่าทุกสถานที่ของเขาอ่ะมันอยู่ในหนังหมดเลยอะแล้วคนก็เลยแห่หลั่งไหลเข้ามาเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆครับซอฟต์พาวเวอร์จนจะกลายเป็นฮาร์ดพาวเวอร์แล้วผมคิดว่าเมืองไทยเรามีโอกาสแบบนั้นมากมาย
ทีนี้แบบหลายๆคนเห็นพี่เป้เนี่ยในหลากหลาย character ทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทั้งนักร้อง อีกหนึ่งสิ่งที่คนไม่ค่อยจะได้เห็นช่วงนี้คือความรักเป็นยังไงบ้างครับพี่ความรักช่วงนี้
ครับความรักก็เงียบ
อะไรนะคะ
ๆเงียบ
เงียบเงียบ
อ๋อเงียบ
เงียบเงียบหมายความว่ายังไงครับ
เงียบคือหมายถึงมีหรือ
ก็มีครับมีแบบเงียบ
อ๋อมีแบบเงียบ
ไม่ได้หวือหวา
ๆไม่ได้หวือหวาแต่ก็
แต่เราแบ่งเวลาได้ใช่ไหมคะแบ่งเวลา
ไม่ค่อยได้ครับ ไม่ค่อยได้ครับ
แล้วเขามีงอนไหมพี่แบบคนรู้ใจของเราตอนเนี้ย
งานเราเยอะ
อ๋อก็มีครับ
วิธีคุยกันยังไงเราคุยกัน
ก็บอกว่าโทษทีไม่มีเวลาง้อเลย
คือเขาเข้าใจ
ก็ไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวแป๊บนึงมีเวลาเดี๋ยวค่อยไปง้อ
เออ
แต่ก็ยังดีครับเงียบๆดี
แล้ว
เอ
ก็คือ
อ
แล้วมันมีโอกาสจะพัฒนาไปมากกว่า
แบบปี
สำหรับผมการพัฒนาไม่มีครับ ว่าพัฒนาไปแบบ
แต่งงาน
แต่งงานคือการพัฒนาสำหรับผมการแต่งงานไม่ใช่การพัฒนาอีกต่อไปครับ
ก็คือเราคุยกันแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้ก็พอมันไม่ใช่การพัฒนาของผมผมก็เลยไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยครับ การแต่งงานไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับผมแล้วอาจจะสำคัญสำหรับหลายคนแล้วผมก็เรียกว่า respect ความคิดของทุกคนเลยแต่ว่าการแต่งงานสำหรับผมไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้ว
แต่ว่าก็แน่นอนแหละมันก็มีการงอนกันอะไรปกติตาม timing ของมัน
อันนี้ก็เป็นมุกตลกนิดนึงครับความจริงยังอยู่กันดีครับแล้วก็มีไม่ได้เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
แล้วแบบปีนี้คบกันเท่าไหร่นะครับ
เงียบด้วยความที่มันเงียบมันก็เลยไม่ได้บอก
ก็คือแบบเรื่อยๆเรา
ครับผมใช่ครับ
จะไม่ได้นับเลยหรือว่า
ใช่ครับไม่ได้บอกพวกคุณมากกว่าครับผมรับแหละผม
เอา
เออเออ
ไม่กล้าบอก
เอาไม่กล้าบอก
ครับ
เนาะ
แสดงว่าหลายอย่างนี่เป็นความลับมากเลยนะพี่เป้นะ
เงียบสบายกว่าครับ
อ่ะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ที่เงียบเพราะว่าด้วยแบบตัวของคนรู้ใจของพี่เป้เองแบบอยากจะแบบ private หรือเปล่า
ใช่ครับเขาอยากไปเรทด้วย
อย่างตัวพี่เป้เองมองว่าเป็นยังไงบ้างพี่แบบตอนนี้แบบ โอเคแล้วไหม
ปี้ครับ happy ครับ ยากเหมือนกันนะ
โอเค
ยัง
โอเค
โอเค
เท่านี้ค่ะ
ประมาณนี้
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ